ให้มีโอกาสที่ดี รอศัตรูของเขา คานเย่ฮู่จะเดินทางมาฉางอัน ด้วยรูปแบบตัวเลขบนแผนที่ เขาได้ค้นพบพิกัดของวัดเจ้าจิงกงที่ซ่อนเอาไว้
จงรับพรจากสวรรค์ เหล่าบรรพบุรุษของข้า ข้าเฝ้ารอเวลานี้มานานแล้ว ข้าจะล้างแค้นให้พวกท่านเอง
เจซุยก็เลยสร้างแผนที่ปลอมขึ้นมา และแก้ไขภาพวาดฝาผนังของวัด ซึ่งชักนำเราไปผิดทาง สุดท้ายที่เขาต้องทำคือส่งจดหมายเพื่อยืนยันการนัดพบท่านคาน
เขาวางแผนอย่างรอบคอบ แล้วทำไมเขา ถึงแก้ไขภาพวาดฝาผนังโดยไม่จำเป็นล่ะ มันต้องใช้เวลา และอาจถูกสงสัย
เจ้าผิดแล้ว เขารู้ดีว่ากำลังทำอะไร ผู้คนมักจะไม่เชื่อ อะไรที่ดูเรียบง่าย แต่เชื่อในสิ่งที่ต้องใช้เวลาและความพยายามมากกว่า เจียซุยรู้ดีและใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ เพื่อให้เราวางแผนได้ยากขึ้นกว่าเดิม ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งนี้เราก็คงไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น
ไหนขอดูหน่อยสิ
นี่อย่าดื่มนะนั่นน้ำส้มสายชู
เปรี้ยวมากอะ
โอ้ย
คุณได้โปรดคุ้มครองเราไว้ชีวิตด้วย
เจียซุยทำงานกับข้ามานาน เขาเป็นคนมีไหวพริบ
เขารู้ว่าข้าหัวดี และข้าจะพบคำตอบ
เชื่ออวดดีซะจริง
ยังมีความบังเอิญอีกเรื่องหนึ่ง เจียซุยรู้ก่อนเรามานานแล้ว ว่าทั้งสี่คนที่ถูกสังหาร เป็นชาวหุ้ยเหอ
ผู้บริสุทธิ์ทั้งสี่ที่ถูกสังหาร เป็นชาวหุ้ยเหอจริงเหรอ เรื่องบังเอิญนั้นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ไม่แน่ว่าตัวฆาตกรเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ เป็นเพราะความบังเอิญที่ทำให้แผนทั้งหมดของเจียสุยเริ่มต้นขึ้นได้ เพราะตำแหน่งของเขา เลยไม่มีทางได้เจอกับท่านขาด เขาต้องการใช้สิ่งนี้ เพื่อสร้างโอกาส ได้ใกล้ชิดกับท่านขาน จะได้มีโอกาสฆ่าเขาซะ
และขั้นแรกคือเบี่ยงเบนความสนใจ เพราะเขากลัวว่าจะมองแผนการเขาออก
ใต้เท้าเซิน ไม่ต้องสนใจข้า ไปช่วยท่านขันเย่ฮู้ก่อนเถอะ
ข้าต้องช่วยเจ้าให้ได้
คิดดูให้ดี แค่ตัดเชือก นางก็อาจกลายเป็นศพที่เย็นเฉียบ
เจียซุยแอบซ่อนอาวุธเอาไว้ในแขนเสื้อ พอเจ้าไม่ทันตั้งตัวเขาก็โจมตี
ใต้เท้าเกิดอะไรขึ้น
ท่านขาดเยี่ยงหู้อยู่ในอันตรายต้องรีบไปที่หอเสียวเอี้ย
เขาแซงทำเป็นได้รับบาดเจ็บ
ข้าไปกับพวกท่านด้วย
และไปศาลต้าหลีเพื่อพบเจ้า
แขนข้ายังดีอยู่แค่แผลถลอก
เขาพาทหารมาด้วยและเดินทางไปกับเจ้า
พาทหารที่โยกย้ายได้ไปให้หมด
ขอรับ
หน้าไหว้หลังหลอกจริงๆ
แต่เขาไม่คิดว่าเหลียนอีจะไม่กลัวตาย นอกจากนั้นแล้ว นางยังคอยบอกให้ข้าไปช่วยท่านขาดอีกด้วย
ถ้าใต้เท้าไม่ไปข้าจะลุกขึ้นยืนเดี๋ยวนี้ให้ธนูยิงข้าให้ตายเลยข้าจะตายต่อหน้าท่าน
พอเจียซุยเห็นข้าไปที่นั่น เขาก็ตกใจมาก เขาคิดว่าข้าคงจะไม่ไปเขาก็เลยเสนอแผนใหม่เพื่อจะกำจัดข้า
ใต้เท้าทั้งสอง ข้ามีวิธี
ว่ามา
พวกท่านไม่เคยพบท่านขานเยี่ยฮู้สินะ
ด้วยวิธีนั้นเขาไม่เพียงแต่จะกำจัดข้า เขายังสร้างโอกาสให้ตัวเองเพื่อเข้าใกล้กับท่านขานเยี่ยฮู้อีก
เขาถึงขั้นทำร้ายตัวเอง เพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัยเขา
ใช่แล้ว คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส จะดูไม่น่าสงสัย
เจียซุยอยู่กับข้ามาก็หลายปี และข้าไม่สงสัยเลยสักนิด
<laughs> ส่วนที่ดีที่สุดคือเขาใช้ความพยายามอย่างมากแต่ก็ฆ่าท่านขานเยี่ยฮู้ไม่ได้แล้วก็เป็นเขาเองที่ตกอยู่ในเงื้อมือของฆาตกรจากนรก <laughs> กรรมตามสนอง
คดีนี้จะจบเมื่อไหร่นะ
ใกล้แล้ว
มีอะไรอีกล่ะ อ่านให้ข้าฟังด้วยสิ
เป็นประกาศอีกแล้ว
รูปใครอ่ะ
ถ้าอ่านไม่
เอ๊ะ
ใครอ่านไม่ออก
ใครมาจากไหน
อันนี้อ่านว่าอะไร
แล้วเหรอเนี่ย
อากาศแห้งแล้งระวังฟืนระวังไฟ
เลิกเดินไปมาสักที ข้าเวียนหัว